นะฝากไปให้ประธานคนใหม่เนี่ยไปพิจารณาแล้วการใช้จ่ายเขาก็จะเหลือแต่ภายในวัดอย่างเดียวละ แต่เต้นนะเต้นทั้งนอกต้องไปจ่ายละ อีเวนต์เขาจ่ายเอง เขาจ่ายแบบเห็นแบบนี้ก็ ถ้าเต้นของอีเวนต์เขาจะจ่ายเองมันก็ถ้าข้างนอกอ่ะ
รวมหมดเลยกันเลย
เฉพาะภายนั้นภายนอกสิ
เรามาที่เขานั่นก็คงจะยกพื้นที่ให้เขาเลือกทุกอย่างเขาจัดเองนะครับ
ภายนอกสิการค้าขายอย่างเดียวไง
เฉพาะข้างนอกครับ
เข้าใจเป็นอย่างนั้น
เจ้าเหมาตลอดงานนะ
เราทั้งหมดสิ
อ๋อ
เกี่ยวถ้าไปเขาจะจ่ายการใช้จ่ายเขาก็จะลดลงเขาจะเหลือภายในวัด
คงจะต้องไปเรียนปรึกษากับสมาชิกนะครับเนาะ
เต้นพื้นที่ ไปคิดดู
บางท่าน
ถ้าสมควรแก่สมตัดสัดส่วนแล้วคงเหลือมันจะได้หนักอยู่นะเขาเข้าใจว่าจะนั่นและอีกอย่างหนึ่งยังมองในงบประมาณนี่ตั้งมา
เสนอ
ประมาณ 50-60 ปีแล้ว เงินงบดุลของเนี่ยยังมีถือว่า500,000นี่ว่าน้อย น้อยสุดๆอย่างแทนที่มันจะมีเป็นล้านล้านละส่วนหนึ่งนะ แล้วว่าจะเสนอว่าวันประชุมของสมาคมแต่ละปีเนี่ยพุทธสมาคมน่ะจะเป็นพระป่าการกุศลก็ได้ เป็นการลงทุนที่น้อยที่สุด และก็รายได้จะเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เจ็บหายใจดีอ่ะ
เราเตะเติมหาจ้างลงทุนนะเอานี่แหละเมื่อพุทธสมาคมออกหนังสือ เชิญชวนทำบุญทุกสมาชิกของสมาชิกสมาคมอะไรต่างๆของทางเหนือว่ามันจะเป็นการร่วมทำบุญมา ทุกเจ้าก็ต้องเสียอย่างนั้นวันนั้นมาประชุมก็ทำบุญพิธีเลี้ยงพระธรรมดาแล้วก็ ถวายพระป่าก็ได้ดังง่ายๆเป็นการพบปะสมาคมพบปะกันเป็นการได้บุญด้วย นะแล้วก็ออกเป็นอีกอย่างหนึ่งเอาเป็น ID Line ของพุทธสมาคม
ตามเป็นไร
หรือบัญชีไปเลย
ครับ
ถ้าวิทัศน์
มี
ไปจะทำบุญก็เนื่องในโอกาส
ไม่ใช่
วันเกิดหรืออย่างวันเกิดมีกำลังก็อยากทำบุญก็โอนเข้าใน ID Line บัญชีของสมาคม มันจะเป็นน้ำบ่อซึมมาตลอด นะแต่เล็กๆน้อยๆต้องไปทำบุญคือว่าทำบุญส่วนเพราะกิจกรรมสมาคมเขานี่มันมีหนักอยู่แล้ว ค่าใช้จ่ายมันเยอะ
เพจหรือเฟซ
รายจ่ายเยอะกว่ารายรับเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างรายรับให้มันสมดุลเนี่ยยิ่งมากกว่ารายจ่ายได้ยิ่งดี
เพจของบริษัท เขาเรียกอะไรเพจ แฟนเพจหรือเฟซ
นะ อันนี้ก็จะฝากไว้
นายกคนใหม่
นายกคนใหม่เนี่ยมาพิจารณาไปทำ ID Line เนี่ย กาบอกบุญปีละครั้งก็พอละพระป่าการกุศลเนี่ย เขาก็แจ้งว่าการกุศลเขาไปใจอย่างผ่องอย่างผ่อง เขามี ID Line แล้วก็จะสะดวกละ ต้องไปแจ้งส่งไปโอนแล้วก็ส่งสลิปไปให้ ไอ้นายก เลขารับทราบแล้วก็ออกหนังสืออย่างก็ว่าไปนะ รับใบเสร็จรับเนี่ยบอกโมทนาไปแต่นั่นแหละ นะเสนออันนี้จะได้เงินง่ายที่สุด ตามแนวของทุกเจ้านั่นแหละทุกเจ้ากฐินพระป่ามีขาดทุน นะมีกำไรอย่างเดียว <laughs> ใจน้อยอย่างเราจะมาทอดพระป่าปีนึงนะวัดหลวงพ่อก็ได้ วัดอมรก็ได้ต้องใจเนาะหลวงพ่อใจหมด ทำเป็นเจ้าภาพหมด โยมญาติโยมศรัทธาเขาก็ข้าวหม้อแกงหม้อมาร่วมกันแค่นั้นแหละง่าย ได้บุญใจน้อย ราย รับรองว่ารายรับมากกว่ารายจ่าย นะก็ขอเสนอที่ยากง่ายดีนะเจริญพร
ใผจะเสนอแหม